วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้อมูลส่วนตัวของเราวันเดือนปีเกิดกับ เบอร์โทรที่เราสมัคร Facebook นะครับว่า มันเปิดเป็นสาธารณะหรือว่าเป็นเฉพาะฉันวันนี้เราดูพร้อมกันเลยครับ ถ้าเราตั้งเป็นสาธารณะโอกาสจะโดนแฮ็กข้อมูลหรือว่า แฮ็กเฟซเราไป จะมีโอกาสเสี่ยงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราควรไปตั้งค่าให้เป็นเฉพาะฉันนะครับมันเปิดเป็นสาธารณะหรือว่าเป็นเฉพาะฉันวันนี้เราจะไปดูด้วยกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราเข้าไปที่โปรไฟล์ส่วนตัวนะครับอ่า แล้วเราจะเห็นตรงที่ว่า ตรงนี้นะครับสามจุดไข่ปลาพอเราเข้าไปที่สามจุดไข่ปลาแล้ว เราก็กดคำว่าแก้ไขข้างบนสุดเลยเห็นไหมครับแก้ไข เมื่อเราเข้ามาที่คำว่าแก้ไข เราก็เลื่อน ลงมาสุดข้างล่างเลยเราจะเห็นคำว่า แก้ไขข้อมูลนะครับเราเห็นคำว่าแก้ไขข้อมูลพอเรากดตรงที่คำว่าแก้ไขข้อมูลปุ๊บ ข้อมูลวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ อีเมลทุกอย่างเนี่ยเราก็มาเช็คดูว่ามันเปิดเป็นสาธารณะหรือว่าเป็นเฉพาะฉันนะครับถ้ายังเปิดเป็นสาธารณะให้เรา <coughs> กดคำว่าแก้ไข ให้เป็นเฉพาะฉันนะครับ เบอร์โทรให้เป็นเฉพาะฉันวันเดือนปีเกิดก็ให้เป็นเฉพาะฉันนะครับตรงนี้มันจะช่วยมันจะช่วยให้ Facebook เรา ไม่โดนแฮ็กข้อมูลหรือว่า ป้องกันมิจฉาชีพที่ไม่หวังดีนะครับมันจะช่วยในระดับหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อ เพื่อนเรายังไม่ได้ตั้งค่าในจุดนี้หรือว่าเพื่อนๆเรายังไม่ได้ไปเช็คดูก็ ฝากด้วยนะครับ